สวัสดีครับ ในที่สุดเราก็ได้เห็นโฉมหน้าทีมแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันแล้ว ซึ่งนั่นก็คือทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานจากศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีที่เพิ่งตบคู่แค้นตลอดกาลอย่างเอซีมิลานในรอบรองชนะเลิศไปได้ด้วยสกอร์รวมสามประตูต่อศูนย์โดยในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับเส้นทางสู่นัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกของอินเตอร์มิลาน ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้วตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก ห้าสิบสี่ มีครบทุกค่ายเกมแหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก ห้าสิบสี่ โดยในรอบแบ่งกลุ่มอินเตอร์มิลานนั้นถูกจับสลากให้อยู่ในกลุ่ม สี่ ร่วมกับทีมยักษ์ใหญ่ของทวีปอย่างบาเยิร์นมิวนิก บาร์เซโลนาและทีมตัวแทนจากประเทศเช็กอย่างวิกตอเรียพาลเซน ซึ่งในกลุ่ม C นี้ถือได้ว่าเป็น group of death ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม เลยก็ว่าได้ โดยเกมในนัดแรกอินเตอร์นั้นเปิดหัวด้วยการเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไปก่อน สองประตูต่อศูนย์ ก่อนที่เกมในนัดที่สองอินเตอร์นั้นจะสามารถบุกไปชนะวิกตอเรียพาลเซนมาได้ สองประตูต่อศูนย์ จากประตูของเอดินเชโกและเดนเซลดุมฟรีต่อมาในเกมนัดที่สามของรอบแบ่งกลุ่มอินเตอร์มิลานนั้นโชว์ผลงานยอดเยี่ยมด้วยการเปิดบ้านเฉือนเอาชนะบาร์เซโลนาไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยสุดสวยของฮาคานซันฮาโนกู ต่อมาเกมในนัดที่สี่อินเตอร์มิลานนั้นบุกไปกุมความได้เปรียบเหนือบาร์ซ่าด้วยการบุกไปเสมอถึงถิ่นแบบสุดมันด้วยสกอร์สามประตูต่อสามซึ่งทำให้อินเตอร์มิลานนั้นมีเจ็ดคะแนนส่วนบาร์ซ่านั้นมีเพียงแค่สี่คะแนนเท่านั้นพร้อมกับ head to head ที่อินเตอร์มิลานนั้นเหนือกว่าบาร์ซ่าต่อมาเกมในนัดที่ห้าอินเตอร์มิลานนั้นมาเก็บเพิ่มเป็นสิบคะแนนได้สำเร็จหลังจากเปิดบ้านถล่มเอาชนะวิกตอเรียพาเซนไปสี่ประตูต่อศูนย์และการันตีคว้าตั๋วไปลงเล่นในรอบสิบหกทีมสุดท้ายได้สำเร็จเพราะทางบาร์ซ่านั้นเปิดบ้านพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกไปสามประตูต่อศูนย์ก่อนที่ในเวลาต่อมาอินเตอร์มิลานนั้นจะปิดท้ายรอบแบ่งกลุ่มด้วยการบุกไปพ่ายแพ้ต่อบาเยิร์นมิวนิกสองประตูต่อศูนย์และสามารถทะลุผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จโดยผลงานการลงสนามหกนัดชนะสามนัดเสมอหนึ่งนัดและแพ้ไปสองนัดเก็บไปได้ทั้งหมดสิบคะแนนและเข้ารอบด้วยฐานะรองแชมป์ของกลุ่มสี่ต่อมาในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอินเตอร์มิลานนั้นต้องโคจรพบกับ เอฟ ซี ปอร์โตทีมจ่าฝูงของกลุ่ม B ซึ่งในเกมนัดแรกอินเตอร์มิลานนั้นสามารถกุมความได้เปรียบเอาไว้ได้ก่อนหลังจากที่พวกเขาเปิดสนามจูเซปเป้เมียสซาเฉือนเอาชนะปอร์โตไปได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยในช่วงท้ายเกมของโรเมลูลูกากูต่อมาเกมในนัดที่สองของรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอินเตอร์เป็นฝ่ายต้องบุกไปเยือนปอร์โตบ้างก่อนที่พวกเขาจะสามารถบุกไปยันเสมอปอร์โตได้ถึงถิ่นด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ซึ่งนั่นมันทำให้ทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานเฉือนเอาชนะปอร์โตไปได้ด้วยสกอร์รวมหนึ่งประตูต่อศูนย์และผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จโดยอินเตอร์มิลานนั้นต้องเข้าไปพบกับทีมม้ามืดของรายการอย่างเบนฟิก้าอีกหนึ่งสโมสรตัวแทนจากประเทศโปรตุเกสซึ่งในรอบแปดทีมสุดท้ายอินเตอร์มิลานนั้นโชว์ความนิ่งและความเฉียบคมด้วยการบุกไปชนะเบนฟิก้าได้ถึงถิ่นก่อนสองประตูต่อศูนย์ซึ่งก่อนหน้านี้ในรอบแบ่งกลุ่มทีมยักษ์ใหญ่ของทวีปทั้งเปแอสเชและยูเวนตุสนั้นไม่สามารถบุกไปเอาชนะได้เลยสักทีมแต่ทว่าอินเตอร์มิลานนั้นสามารถทำได้ต่อมาในเกมนัดที่สองของรอบแปดทีมสุดท้ายอินเตอร์นั้นเปิดบ้านออกนำเบนฟิก้าไปก่อนถึงสามประตูต่อหนึ่งจากประตูของนิโคโลบาเรลล่าเลาตาโรมาติเนสและฮวนกอเรอาแต่ทว่าในช่วงท้ายเกมเบนฟิก้านั้นมาฮึดตามตีเสมอเป็นสามประตูต่อสามได้สำเร็จในนาทีที่แปดสิบหกและเก้าสิบบวกห้าซึ่งนั่นมันทำให้อินเตอร์มิลานสามารถทะลุผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จโดยสกอร์รวมที่เอาชนะเบนฟิก้าไปได้ห้าประตูต่อสามโดยพวกเขาต้องผ่านเข้าไปพบกับทีมคู่แข่งตลอดกาลอย่างเอซีมิลานโดยในรอบรองชนะเลิศมันคือศึกมิลานดาร์บี้ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งมันเป็นอีกหนึ่งศึกที่แฟนบอลทุกคนรอคอยมาอย่างยาวนานถึงสิบแปดปีเต็มซึ่งเกมในนัดแรกที่ซานซีโร่อินเตอร์มิลานนั้นใช้ความเฉียบคมและว่องไว โดยการยิงประตูขึ้นนำเอซีมิลานไปก่อนถึง สอง ประตูต่อศูนย์ตั้งแต่ สิบเอ็ด นาทีแรก จากประตูของเอดินเชโกและเฮนริกมาคิตยาน ก่อนที่ทัพงูใหญ่จะสามารถปิดเกมและบุกไปเอาชนะเอซีมิลานได้สำเร็จด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ ต่อมาเกมในนัดที่ สอง ที่จูเซปเป้เมียซาอินเตอร์มิลานนั้นโชว์ความนิ่งและไล่บทเอซีมิลานจนอยู่หมัด ก่อนที่จะสามารถเฉือนเอาชนะไปได้อีก หนึ่ง ประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของเลาตาโรมาร์ติเนส ซึ่งผลจาก สอง นัดอินเตอร์มิลานนั้น สามารถทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ด้วยสกอร์รวมที่เอาชนะเอซีมิลานไป สาม ประตูต่อศูนย์ โดยพวกเขาจะต้องผ่านเข้าไปพบกับ สอง ทีมที่แข็งแกร่งและเขี้ยวลากดินอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้หรือไม่ก็เรอัลมาดริด